สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพระพรให้พี่น้องทุกท่านที่จะมีสันติสุขมีความรักที่มาจากพระเจ้า ในวันนี้นะครับเราอยู่ใน1 ซามูเอลบทที่ 2 ก็เกี่ยวกับเรื่องราวของฮันนา ในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 เป็นคำอธิษฐานและคำสรรเสริญพระเจ้าของฮันนา ฮันนาสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานที่ฮันนาขอบุตรชายพระเจ้าก็ทรงตอบให้ฮันนาก็สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า ใจความสำคัญที่เป็นบทกวีนั่นก็คือความมั่นใจในฤทธิ์อำนาจสูงสุดของพระเจ้าและการขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงนำและทรงประทานให้ พี่น้องครับในชีวิตของเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เราควรที่จะมั่นใจในอำนาจการควบคุมสูงสุดของพระเจ้าเหนือเหตุการณ์ในชีวิตของเรา และเราควรที่จะขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าทรงอวยพรเหนือชีวิตในครอบครัวของเรา ฮันนาสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นศิลานั่นก็คือมั่นคง แข็งแกร่งและไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อเอลคานากลับบ้านแล้ว ซามูเอลที่เราเรียกว่าเด็กชายซามูเอล ก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าภายใต้การดูแลของปุโรหิตเอลี กล่าวอีกในหนึ่งก็คือซามูเอลเป็นผู้ช่วยของเอลี เรา มาดูด้วยกันนะครับว่าบุตรชายทั้งสองของเอลี นะครับในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้บันทึกว่าเป็นคนอันธพาลนักเลง บุตรชายของเอลี ทำอะไรผิดเรามาดูด้วยกันนะครับพวกเขาแบ่งเอาเครื่องบูชาไปก่อนที่สิ่งเหล่านี้จะได้ถวายแด่พระเจ้าบนแท่งบูชา พูดง่ายๆก็คือพี่น้องคนอิสราเอลมาถวายนะครับเครื่องบูชาแด่พระเจ้า แต่สิ่งที่บุตรชายของเอลีทำก็คือถือสามง่ามนะครับเสียบในหม้อของพี่น้องถ้าติดอะไรมาก็จะเอานั่นแหละไปกินนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ต้องถวายแด่พระเจ้าก่อน พวกเขาก็ยังกินเนื้อก่อนที่ไขมันจะถูกเผา นี่เป็นการกระทำที่ผิดบทบัญญัติของพระเจ้า ผลก็คือบุตรชายของเอลีดูหมิ่น เครื่องบูชาของพระเจ้า เครื่องบูชานั้นถวายให้เกียรติและแสดงความยำเกรงพระเจ้าและขอการอภัยโทษบาปยิ่งไปกว่านั้นนะครับบุตรชายของเอลี ยังนอนกับหญิงรับใช้ที่นั่นด้วย บาปของพวกเขาก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีกเราจะมาดูถึงชีวิตของซามูเอลต่อนะครับส่วนซามูเอลนั้นรับใช้พระเจ้าส่วนเอโฟดผ้าป่านที่ปุโรหิตทุกคนสวมกัน แม่ก็นำเสื้อผ้ามาให้ทุกปี เอลี ก็อวยพรให้กับเอลคานาและก็ฮันนา พระเจ้าก็ทรงให้ฮันนามีบุตรเพิ่มขึ้นอีกหลายคน มีชาย3คนมีหญิง2คน ส่วนคนโตก็คือซามูเอลก็รับใช้พระเจ้าส่วนเอลีก็ชรามากแล้ว ได้ยินเรื่องราวที่บุตรชายทั้งสองคนได้ก่อเรื่องไว้และกล่าวให้กับบุตรชายทั้งสองว่าถ้ามนุษย์คนไหนทำบาปต่อมนุษย์ด้วยกัน พระเจ้าจะทรงวินิจฉัยให้เขา แต่ถ้ามนุษย์คนไหนทำบาปต่อพระเจ้า ใครจะทูลขอเพื่อเขาได้เล่านี่คือสิ่งที่ เอลีได้บอกกับลูกชายของเขาทั้งสองคน แต่ บุตรชายทั้งสองก็ไม่ฟังบิดา และมีคนของพระเจ้าก็มาหาเอลี และกล่าวกับเอลีถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาในอนาคตข้างหน้า สำหรับการที่เขาไม่เชื่อฟังก็คือลูกชายของเขาที่ไม่เชื่อฟังอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกชายของเขาก็คือโฮฟนีและฟิเนหัส ในบทที่4เราจะเห็นว่าเอลีก็ตาย ลูกชายสองคนของเขาก็ตาย พระพรที่ได้รับนะครับมีอยู่2ประการด้วยกันจากในตอนนี้นะครับ ประการที่1ก็คือซามูเอลถูกฝึกให้รับใช้พระเจ้าตั้งแต่เด็กมีครอบครัวที่ปลูกฝังเกี่ยวกับการรับใช้พระเจ้า ให้ลูกของเขานะรับใช้พระเจ้าถวายแด่พระเจ้า ย้อนกลับมาดูนะครับในชีวิตของเราว่าเราต้องสอนลูกหลานของเราเนี่ยให้รักพระเจ้าให้รับใช้พระเจ้า เหมือนกับครอบครัวของเอลคานาและฮันนา ประการที่2นั้นก็คือเอลีมีปัญหาในการเลี้ยงบุตรชายของเขาทั้งสองคน ลูกชายของเขาทั้งสองเป็นอันธพาลเป็นนักเลงนะครับทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ชอบและทำในสิ่งที่ผิดต่อบัญญัติของพระเจ้า เห็นได้ชัดนะครับว่าเอลีนะครับไม่ได้ลงโทษบุตรชายของเขา แค่กล่าวตักเตือนเท่านั้น เอลีนะครับผิดที่ให้เกียรติ บุตรชายของเขามากกว่าพระเจ้า โดยที่ปล่อยให้พวกเขาทำบาปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผลก็คือพระเจ้าลงโทษพวกเขาในอนาคตข้างหน้า นะครับต่อไปในอนาคตข้างหน้าตระกูลของเขา นะครับและก็ลูกหลานของเขาก็ได้รับการลงโทษจากพระเจ้านะครับ เมื่อเราเห็นว่าลูกทำผิดก็ต้องตักเตือนและที่สำคัญก็คือต้องมีบทลงโทษที่ชัดเจนมากขึ้น ในสุภาษิตบทที่22ข้อที่6นะครับได้กล่าวว่าจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป เมื่อเขาเติบใหญ่เขาจะไม่พลากจากทางนั้น นะครับในหลายคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอานะครับที่เราควรที่จะให้เด็กลูกหลานของเราอยู่ในทางของพระเจ้า ชวนเขานำเขาให้มีส่วนในการที่จะร่วมภารกิจของพระเจ้าด้วยกันนะครับนำเขามารับใช้พระเจ้าก็คือนำลูกหลานของเรา ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารก็เชิญเขาชวนเขามาอธิษฐานก่อนที่จะรับประทานอาหารนะครับนี่คือเป็นตัวอย่างนะว่าเราควรที่จะปลูกฝังลูกหลานของเราให้อยู่ในทางของพระเจ้าและให้รักพระเจ้ามากขึ้นทุกวันขอพระเจ้าอวยพรเหนือพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
ทรงถักทอก่อชีวิตข้าให้เกิดมา ทรงรู้ว่าในใจข้านั้นคิดอย่างไร ทรงครอบครองทางทุกทางที่ข้าเลือกไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่ข้าจะยังถึง ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะเป็นหนี้ด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ทรงเฝ้าดูในทุกคราที่ข้าหลับตา ทรงรู้ว่าใจข้าซ่อนไว้ด้วยอะไร ขอโปรดนำทางทั้งสิ้นที่ข้าจะไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เปี่ยมด้วยรักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร แต่ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร แต่ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์